สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีชาวครีเอเตอร์ทุกท่านค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสมากราบนมัสการ วัดพระธาตุโพนสัน อันนี้เป็นอันหม่องอยู่เก่าเพิ่นบ่แม่ เก่าๆ เนาะ อ๋อ อันนี้ของเก่า ฮะ อันนี้นี่เขาเอิ้นอีหยังอะ หม่อง คือสิแม่นหม่องพระอยู่เก่าเนาะ อุ้ย เขาเจ้าเฮ็ดดีเนาะ เสาแหม เดี๋ยวพาเดินไปดูใกล้ๆ นะคะ ใกล้ๆ ค่ะ ใกล้ๆ นะคะ เรามากันเองก็เลยไม่ค่อยมีไกด์แนะนำเราเนาะ ว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ สมัยน่าจะเป็นอันนี้เก่าๆ รุ่นเก่านะคะ FC เก่าๆ พาเดินดูนะคะ ทางเดิน ไม่ได้เอาหมวกลงมาค่ะ แดด ขากลับนี่น่าจะผิวแทนๆ อยู่นะคะ ผิวน่าจะออกแทนๆ สมัยหยังก็แม่ สมัยสงครามบ่ อ๋อ แม่บอกว่าสมัยสงคราม แม่ก็ไม่รู้หรอก แม่ก็น่าจะฟังเขาเล่ามาอีกทีหนึ่งค่ะ วัดพระธาตุโพนสัน อันนู้นน่าจะเป็นหอกลองนะคะ อันนู้นน่าจะเป็นหอกลองเก่า นู่นนะคะ หอกลองเก่า อันนู้นน่าจะเป็นที่เก็บน้ำ มันเป็นหอกลองเก่านะคะ หอกลองเก่า หอกลองเก่า แต่ถ้าเรามานะ แต่ถ้าเรามาไกลแบบน่าเที่ยวอ่ะ ก็จะมีคนแนะนำเราเนาะ นะคะ หอกลองเก่า ซึ่งเขาไม่ได้ใช้แล้วมั้งคะ ฝั่งนี้เนาะ น่าจะไม่ได้ใช้แล้ว สมัยสงคราม เนี่ยห้องน้ำ น่าจะเข้าได้อยู่ห้องน้ำ วัดพระธาตุโพนสัน อ๋อ ทางนี้บ้านคนละ ต้นอะไรข้างโน้นสวยงาม นู่นนะคะ สวยงาม โทรศัพท์นี่เอาใส่เคสไม่ได้เลยนะคะ ใส่เคสร้อนมาก สบายดี เฮ็ดหยังน้อจ้ะ เนี่ยค่ะ FC ประมาณนี้ค่ะ รวมรวมรวม เฮ็ดอีหยังก่ออ๋อขันยานาง
อันก็มาน้อย
อ๋อ เครือหมาหน่อย
โดย <laughs>
เครือหมาน้อย
เออมาน้อย
เริ่มสิเป็นอันนี้แล้วเนาะ
โดย
เริ่มสิเป็นวุ้นแล้ว
เริ่มจะเป็นวุ้นละ
ทีนี้เราก็จะเอาไปใส่
ใส่ปรุงใส่อัน
ข้าวคั่วหัวหอมบ่
ใส่กระคั่วหอมใส่ปลา
อ๋อ
ปลาแดก ต้มปลาแดกใส่กันกับปลา